ค่ะพี่น้อง FC ผู้ใดโชคดีบ่นะคะ แนวทางของแม่ปูนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นมาบอกนนทิยาถึงบ้านนะคะ มีผู้เฒ่ามาเขียนให้เอาเลขไปปลดหนี้นะคะ637นะคะ37มาตรงๆนะคะ ข้างล่างเพิ่นบอก72บอกบนออกล่างนะคะ ข้างบอก637นะคะ เลขเอาไปปลดหนี้ในเบอร์โทรนนทิยานะคะ 0981971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ add ไลน์ตามเบอร์นะคะ ผู้ใดอยากทำบุญกับแม่ปู เดี๋ยวจะให้ไปฟังเสียงแม่ปูนำกันว่าแม่ปูโชคดีบ่นะคะ เพิ่นจะแบ่งปันอีกบ่ไปฟังนำกันนะคะ ฮัลโหลแม่ปู
เลขบ่
เบิ่งหันว่าสิกดรับไปกดปิด ลืมซื้อเลยแม่
เออนนทิยา เจ้าซื้อบ่ว่าของบ่ซื้อจักบาท
คือกันข่อยบ่ได้ซื้อข่อยลืมเลย
เขาบ่มีเงินก็ยังว่าเขาบ่มีเงิน
เลขออกมาอันจังคิดพ่อแม่ไปเปิดเบิ่งแม่เลขแม่ปูอันผู้เฒ่าเขียนให้637แม่
เออ
บ่รู้ว่า FC โชคดีนำบ่ป๊าดออกคักออกแน่เนาะ
ไปว่าสิมีคนถือดอกเพราะว่ามีคนคอมเมนต์อยู่
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นสิซื้ออยู่
เออ อันเดี๋ยว
จั่งใดสิไปนำหาเพิ่นพ้อบัดนี้ผู้เฒ่าบัดนี้
เมื่อคืนนี่ข่อยจังมาฝันอีกแม่ว่าข่อยฝันอันข่อยได้แห
อืม
ข่อยได้อันกูว่ามันเป็นเลขสีเขาบ่แต่ว่าบ่มีปัญญาซื้อ
จ้า
อันบัดนี้มื้อวานนี่ไปตลาดแม่นบ่ลูกโอนเงินมาให้300เลยไปกดเอา ก็เลยว่าเอ้ยซื้อลองเบิ่งกันนะอันมี637มีบ่ว่าซั่นเพิ่นเลยว่าบ่มีมีแต่อัน437เลยได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่งนี่มันออก 37เป็นบ่ยาง
จ้า อืม บ่ได้ซื้อเอกชนไว้เลยบ่
บ่
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะเพิ่นให้สองตัว
อย่าว่าแต่เจ้าเถาะเพิ่นว่าเอาไปปลดหนี้ข่อยว่าข่อยสิซื้อไว้ข่อยคือลืมข่อยยังลืมเนาะมาตรงๆเลย
ไปกดนี่นะ เสียดายเนาะ
อืม37ตรงๆเลย
เพิ่นก็ว่าอยู่เลขสิเขาบ่คือฝันดีแท้ข่อยฝันว่ายายอันหนึงมาแบ่งหน้าให้เฮ็ด
อืม
เออเพิ่นมาเอาอันบักกันแดงกับอีโตมันบ่มีมัน อันกูสิแบ่งหน้าให้เฮ็ดมันเป็นเลขที่เขาเขาก็ว่าอยู่ได้โน่นทะย่างของบ่มีปัญญาซื้อ
อืม ฝันจักฝันจั่งใดเนาะโอ้
ไปเขียนไว้แล้วเขียนไว้อีกเขาบ่มีบอนเส้นเขาไว้ข่อยเส้น
จ้า
เออ
โอ้เนาะ
ได้
ได้สลากกินแบ่งใบเดียวบ่ <laughs> ตอนนี้อัดคลิปอยู่เดะนี่สิปล่อยคลิปลงไปเพื่อ FC เพิ่นโชคดีนำ
เอา ขอโทษหลายๆเอา
ถ้าบ่อัดคลิปเพิ่นก็บ่รู้เนาะ
ซ้ำนี่แหละ
เอ้าบ่แม่นอัดคลิปเจ้านี่แหมเดี๋ยวนี้อยู่ไฮ่บ่ ไป
ฮะ
อยู่ไฮ่แตงโมบ่ ที่ว่าเพิ่นลงทุนน่ะ
บ่ข่อยเขามาแล้วข่อยบ่สำบายข่อยเลยเข้ามา
อืม
ข่อยปวดหัว ข่อยเลยมาเมื่อวานไปหาหมอหมอฉีดยาเข็มหนึ่ง
ป๊าดเนาะ จ้า
มันเป็นปวดหัวแม่นนแต่ยาปวดงอน
บ่ได้
ต่อไปสิ
ไม่เกณฑ์แล้วเพราะว่าเราก็สิคิดเรื่องหนี้เรื่องสินนำเนาะ
เออ บ่ไข้ปวดบ่ไข้ข่อยเลยอัน ข่อยได้ไปหาหมอเอ็น
จ้า
ดีมันก็เลยลงแนวมันนี่ ก็บ่ไข้อีกคือเก่าล่ะเข้าไข้เทียละเข้า ข่อยเลยมานอนนี่ก็นอนได้เดี๋ยวนี้
อืม มันไม่เกณฑ์น่ะล่ะแม่ปู
นี่ จังว่าโอ้เสียดายเนาะบ่มีเงินซื้อเนาะ บ่มีทุนคันมีทุนมันเป็นจังซี่ล่ะ
37 ตรงๆเลยบ่รู้ว่ามีคนถือนำบ่แต่ปล่อยคลิปลงก่อนจังสิรู้ว่าเพิ่นถูกนำบ่ก็ดีใจนำ
อืม อืมอืม
FC เนาะผู้เพิ่นซื้อเนาะผู้เพิ่นซื้อได้
จ้าจ้าก็คือว่าสิมีดอกเพราะว่ามีผู้เขาเอาใบอันนั้นข่อยท่านได้เอาถิ่มอยู่ได้นนทยาเอากระเป๋า
ที่เพิ่นเขียนให้น่ะบ่
ไอ้ไว้ในกระเป๋าเงินนี่
อ้าว
อืม จ้าจ้าเอาทับนี่ล่ะ
เอา
จ้าจ้า
ค่ะพอมีพี่น้อง FC ผู้ใดโชคดีนะคะ อยากร่วมทำบุญกับแม่ปูนะคะ เบอร์ไลน์นนทิยานะคะ 0981971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ add ไลน์ตามเบอร์นะคะนนทิยาสีรอดนะคะ ช่วงนี้บางครั้งก็ add ไลน์ได้อยู่นะคะ แนวทางของแม่ปูผู้เฒ่ามาเขียนให้นะคะ637นะคะ ออก37ล่างมาตรงๆนะคะ แม่ปูเพิ่นก็ได้สลากกินแบ่งใบเดียวเพิ่นบ่มีทุนซื้อนะคะเพราะว่าเฮ็ดแตงโมนี่ก็บ่ได้ลงทุนเองมีเฒ่าแก่เพิ่นลงทุนให้นะแม่ปูมีหนี้มีสินหลายช่วงนี้ดวงคนเวลาดวงลงก็ลงจริง ๆ นะคะ ผู้ใดโชคดีก็คอยมาทำบุญกับแม่ปูนะคะ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะคะ 0981971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ add ไลน์ตามเบอร์นะคะ แม่ปูเพิ่นได้เลขเพิ่นก็จะบ่แพงเพิ่นก็แบ่งปันคือเก่านะคะ ถ้าผู้ใดโชคดีก็ค่อย ทำบุญกับแม่ปูนะคะนนทิยาก็บ่ได้ซื้อนะคะนนทิยาลืมเลยนะคะคอยมาติดตามกันงวดต่อไปนะคะ ตามต่องวดวันที่1ธันวาคม2568นะคะถ้าแม่ปูเพิ่นได้เพิ่นก็จะแบ่งปันอีกนะคะนนทิยาก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
แม่
อ๋อรหัสบังโม่บอกแม่ปู
แม่รหัสของโม่415มันออก145แม่นบ่
เออ มันออก145 ได้
เออนั่นล่ะ
อ๋อฝันเมื่อคืนนี่บ่
เอาบัดมาเบิ่งอันบัดมาเบิ่งเอา อัน ให้ลูกสาวซื้อให้มันก็เครียดๆดอกอีนั่นก็เลยว่าเอา
อ๋อฝันเมื่อคืนนี่บ่
มันถือตัวอยู่ตัวนี่ว่าซั่นเออฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าได้ไปสมบักโม่ไปสมอยู่ผู้เดียวไอ้เสือกูซื้อร่องเบิ่งกันหน้าว่าซั่น
อืม
เออ
โอ้มันก็เข้าทั้งอัน
ออกแม่ทั้งสามโตแม่ตรงแม่บ่าโอ้ย
เข้าทั้งอันสามโตะเข้าทั้งอันเลขผู้เฒ่าเขียนให้เราเมื่อคืนนี่มาฝันว่า
แม่นเขาตั้งความฝัน
โอ้บ่ได้โทรสัมภาษณ์เนาะ
ฝันเมื่อคืนเนี่ยนี่อันนี้
อัน1415นี่ฝันเมื่อคืน
แม่นฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าได้ไปสมบักโม่รหัสบักโม่นั่นมัน
อ๋อ บ่ได้สัมภาษณ์
415มันออก154บ่แม่นบ่
จ้ามันออก145
เออนั่นล่ะแม่มันนี่
อ๋อแสดงว่าแม่ปูถือทั้งบนทั้งล่างหังบ่ได้ถูกหลาย
เออ ถือกตอด
ถือโต๊ด
ถือกตอดอันนั้นบ่ถือก
จ้า
เลขสองตัวบ่ถือก ถือกแต่อันลอตเตอรี่กับโต๊ดนั่นล่ะ
ถือลอตเตอรี่ใบหนึ่งแล้วก็ถือโต๊ด 30 บาท
อืมโอ้ดวงใกล้มาแล้วนนทยา
ดีใจนำค่ะ ดีใจนำเด้อค่ะ
เออเอา
เมื่อใดได้ก็สิแบ่งปันคือเก่าแม่นบ่
หายนี่คือเก่าน่ะนะคันได้
บ่คันได้คันฝันได้ก็สิแบ่งปัน FC คือเก่ามันบ่
แมนแมนเรียงฝันคือเก่า
บ่แพงเด้เนาะเดี๋ยวก็สิไปสัมภาษณ์คือเก่า
บ่ได้อันนี้ไว้ดอกเออผู้เจ้าของมันบ่มีทุนซื้อเขาเจ้า
หน้าไม่กิดปลูกข้าวโพดเต็มเลยพี่น้อง มึงโอ้โหมะเขือเทศ เต็มพื้นเลย ดกคักดกเนี่ย สุดยอดอีหลีดกคักแต่มันเอาอีหยังฉีดฮอร์โมนอีหยังนอน
มือแสดงว่าคนมือเย็นเลยเนี่ย
คนมือเย็น
ได้สุดยอดเลย เดี๋ยวเจ็ดจน
โอ้สุดยอดอีหลี
มันจนต้นมันจะบ่ยืนพื้นไหมจ๊ะ
มันยืนเมื่อใดมันหนักลูกมันพากันนอนเลย
มันหนักลูกมัน
โอ้เต็มเลย
นอน
เพิ่นว่าเพิ่นเว้นมือหดน้ำเนาะรดน้ำเว้นมือ
ไปหมกเนาะ ป้าด
ดกคักดกเนี่ย
โอ้สะออน
ขาวอากลากอยู่บ่ทันสุกซื่อๆได้นี่แป้ง
เพิ่นเก็บซุมือเพิ่นวะ
โอ้เพิ่นเก็บหน่วยสุกไปขาย
แม่นจ้ะเพิ่นเก็บเงิน โอ้หอดผุนป้าด
ปลูกได้งามคักเนาะ
เป็นสุดยอดเลย
ลูกเต็มเลย
มือคนสุดๆเลย ป้าสะออนก็จะปลูกเลยปลูกดีเลย
พันธุ์ใดฮะ
พันธุ์ยังบ่รู้นำเด้อนี่ก็บ่รู้พันธุ์พี่น้องเอ้ยเบิ่งมะเขือ
เขือเทศ พริก ข้าวโพด ต้นหอม
ถ้ามันแดงมันสิงามกว่านี้เนาะจ้ะเนาะ
แม่นลูกแดงมันเก็บไปขายแล้วเหลือแต่ลูกขาว
ขาว ขายซุมื้อ